คุณกะทิครับ เจ็ดสิบห้าแปดสิบครับ คุณกะทินะครับ ขนาดท่อสองนะครับ ไฟล่าสุดพาทาเสียที่นะครับ
หวังได้ก็ต้องมีระดับไปน้ำละของครับความ
โอ้ยขอโทษครับ
นะจ๊ะเอาคุณกะทิพร้อมแล้ว
คุณกะทิครับ
ที่เจ็ดสิบห้าแปดสิบ
เจ็ดสิบห้าแปดสิบ
ขอให้โชคดีครับคุณกะทิครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ไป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 
แต่ว่าเบิ่งของข่อยกันนะไอ้มิตรคนว่าข่อยต้มแต่ว่าจะข่อยเอาไปจำป่าเพิ่นนะ
ที่รี่เลยครับอายกะทินะครับ
คุณรอบ้างต่อไปครับซุปเปอร์เฮงแปดแปดเจ็ดสิบเก้าสิบ อารุ่นชารุ่นรอเด้อ ซุปเปอร์เฮงแปดแปดเจ็ดสิบเก้าสิบ เขาแม่คือแต่ละคุณกะทิ
เขาเมฆไปนะครับ
รุ่นหาอีก
เทพกะทินะครับ
เจริญ
เบาดีนะครับเทพกะทินะครับเบาดีแล้วนะครับผม <laughs> มีแต่ผู้ว่ามาต้มนะครับผมบางนี่ น่าจะวัดเจี๊ยบครับ สองร้อยยี่สิบพันไปครับคุณกะทินะครับผม
อาศัยหางเบาเรือถึงจะลงมาหลายครับซุปเปอร์เฮงแปดแปดมาครับตั้งต่อไปคุณเพชรครับพร้อมแล้วพ่อสบายครับคุณกะทิ
สองร้อยหกสิบพันไปนะครับคุณกะทิสบายๆนะครับน่าจะผ่านถูกราคาหวานเจี๊ยบนะครับผมคุณกะทิครับ
กะทินะครับฝ่ายที่ดีออกมาแล้วตั้งนี้มาต่อยพ้นมาเบาได้เสย
เบาได้เสยนะครับผม
มา
ผ่านแล้วได้ไอ้ผ่านผ่านแล้ววะ <laughs> บุก
เวลาสามร้อยสิบสองวินาที
สามร้อยสิบสองวินาทีนะครับหวานเจี๊ยบนะครับไอ้กะทิขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ